แล้วค่ะวันนี้นะคะเราจะมารู้เรื่องราวในเรื่องของการเพาะพันธุ์การเลี้ยง แล้วก็รวมไปถึงสายพันธุ์ต่างๆ ของนกแก้วค่ะมากันที่ฟาร์มของแบลีซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลละแออำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะรายการเกษตรทำกินนะคะพี่ซ่อนค่ะเอาใจคนที่ชอบแล้วก็รักนกค่ะเพราะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่ซ่อนนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูวิธีการเพาะพันธุ์นก แล้วก็รวมไปถึงไปดูสายพันธุ์นกต่างๆ ตอนนี้คุณผู้ชมเราอยู่กับแบลีนะคะ อยู่ที่ตำบลละแออำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แบลีคะก่อนอื่นเลยเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยที่แบบแบลีหันมาสนใจ
ครับ
แล้วก็เลี้ยงนกเพาะนกขายเนี่ยค่ะ เพราะว่าอะไรคะ
ครับ เริ่มแรกเนี่ยผมเป็นคนที่รักนกนะครับแล้วก็ชอบนกตั้งแต่เด็กนะครับแต่ด้วยความที่ <coughs> เมื่อก่อนเนี่ยเราตามบ้านจะจับนกแก้วป่านะครับมาเลี้ยงนะครับก็เลี้ยงธรรมดาไม่มีอะไรนะครับแต่พอนานๆเข้าเรารู้จักนกนะครับพอรู้จักนกแก้วจากสื่อต่างๆนะครับก็เริ่มที่จะมาเลี้ยงนะครับเริ่มจากเลิฟเบิร์ด
ค่ะ อืม อืม
นะครับเลี้ยงเลิฟเบิร์ดไปเลี้ยงไปเลี้ยงมานะครับก็ไปเจอเอานกตัวหนึ่งนะครับก็คือนก sun conure
อืม
นะครับเห็นมันเชื่องดีก็เลยเอามาไปซื้อมาตอนนั้น ค่อนข้างแพงนะครับตัวละ 3,500 ตัวนึง
อืม ตอนนั้นน่ะค่ะกี่ปีมาแล้วคะ
ประมาณ 8 ปีที่แล้วครับ
โอ้ก็คือว่าจุดเริ่มต้นเลยที่เลี้ยงมาก็คือ8ปีที่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ใช่ประมาณ
อืม
3,500 ตัวหนึ่งนะครับก็มาเลี้ยงซื้อมาตัวหนึ่งนะครับเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็
ค่ะ
น่าจะไม่พอน่าจะให้เขามีคู่ก็เลยไปซื้อมานะครับพอไปซื้อมาปรากฏว่าก็เลี้ยงมาเรื่อยๆกลายเป็นเราเลี้ยงเป็นนกบินปล่อยบินอิสระเรียกไปมาก็สนุกสนาน
อืม อา อ้อ
เลี้ยงไปเลี้ยงไปก็ปรากฏว่าพอปีกว่าๆเนี่ยเห็นเขาจับคู่กันผมก็ยืนดูเอ๊ะทำไมเขาเที่ยวป้อนปากกันอยู่
อืม
ความโชคดีของผมคือที่เราซื้อมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันกลายเป็นผู้เมีย อ๋อพอเป็นผู้เมียผม
อ๋อ คือตอนที่เราซื้อมาก็คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมคะว่ามันจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ไม่ทราบครับไม่ทราบเพศ ใช่ครับใช่แต่พอได้มาเราเห็นมันอยู่ด้วยกันผมก็เลยลองใส่กล่องดูปรากฏว่าพอใส่กล่องเขาก็ทับกันแล้วก็ออกไข่ดีใจมาก
อืม อืม
เพราะว่าเป็นนกที่เขาบอกว่าเป็นนกที่เมื่อก่อนเนี่ยยากมากในยะลาไม่มีคนทำเลย
อืม ใช่แต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยถ้าพูดถึงจังหวัดยะลาของเราค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มนกบินอิสระใช่ไหมคะก็จะมีการรวมกลุ่มกันไม่ว่าแล้วก็เป็น
นะครับ ใช่ครับใช่
มีหลายช่วงอายุด้วยตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นแล้วก็รุ่นแบบรุ่นโตหน่อย
ใช่ ใช่ครับ
ก็เป็นการแบบเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะมารวมความสามัคคีร่วมกันแล้วก็เอานกเนี่ยมาเลี้ยงแล้วก็สามารถไปตามงานต่างๆด้วยกัน
มารวมใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
แม่คะแล้วเราเลี้ยงยังไงอะที่แบบว่าให้มันเชื่องอะเพราะว่าพี่ซ่อนเห็นเวลาไปตามงานเนี่ยมันปล่อยได้เลยนะคือแบบว่าไม่ต้องอยู่ในกรงเนี่ยค่ะ
อ๋อครับ อ๋อครับก็
แล้วเรียกก็กลับมาด้วยนะ
ใช่ใช่ คือไอ้แรกเริ่มถ้าเราจะเลี้ยงปล่อยบินเนี่ยหนึ่งเราต้องเอาตั้งแต่ลูกป้อนลูกเล็กเลยหมายถึงว่าอายุประมาณ40วันเนี่ยเราต้องเอามาเล่นแล้ว
อืม อืมค่ะ
นะครับ เล่นเหมือนลูกเลยนะครับก็คือการ
อืม
ลูบตัวอะไรต่างๆพวกนี้นะครับการป้อนอาหารตั้งไว้แล้วก็เรียกมาอย่างนั้นก็สักคืบหนึ่งก่อนเริ่มแรกเริ่ม
อืม อืม
ก็เพิ่มระยะห่างเข้าไปพอเขาเริ่มมีปีกมีอะไรเราก็ตั้งไกลขึ้นจากนั้นก็เป็นตั้งบนคอแล้วก็เรียกเข้ามาหาเรา
อืม อืม
นะครับก็ฝึกอยู่อย่างเนี้ยครับจนเขาประมาณ3เดือน5เดือนเนี่ยเขาก็เริ่มปีกแข็งแล้วเราสามารถพาไปข้างนอกได้แล้วก็เรียกปล่อยบินนกนี่มันจะรักเจ้าของนะครับรักเจ้าของมาก
อ๋อ อ๋อ แล้วประมาณระยะเวลาที่เราแบบอยู่ด้วยนี่คิดว่ากี่เดือนได้คะที่คิดว่าเราพร้อมแล้วแหละที่จะพาออกไปสู่โลกกว้าง
อ๋อก็ <coughs> เต็มที่ก็คือ4เดือนครับเราฝึกในบ้านก่อน
อืม อืม
ฝึกในบ้านเหมือนที่เราเล่น
ในบ้านก็คือปล่อยเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับในบ้านระวังแมวด้วยนะครับเพราะว่าเป็น
อืม <chuckles>
<laughs> แมวจะเป็นคู่กันเลยบางทีคาบไปก่อนเราอีกนะครับก็เราปล่อยบินในบ้านแล้วก็เรียกไปเหมือนกับ
เออ ค่ะ อืม
ลูกคนหนึ่งในบ้านเรียกชื่อตลอดเวลา
อืม
เรียกชื่อเขาจะจำจนบางทีเรากลับมาเล่นเสียงปุ๊บเขาจะร้องหาเราแล้วนะครับก็ นกบางตัวเนี่ยกับบางคนเขาก็ไม่เอาเหมือนกันนะเขาเอาเฉพาะคน
อ๋อ อ้อนั่นไง
นะครับใช่เวลาเขาจะมาหาคนนู้นคนเนี้ยเขาดูก่อนว่าใครฟังเสียงเขาก็จำได้เขาบินลงมาเลยบางทีนกผมหลุดไปเนี่ยบางทีแฟนไปเรียกไม่ลงนะแค่ผมไปยืนเรียกปุ๊บบินปุ๊บลงมาเลยใช่ครับเป็นคนในครอบครัวบางทีเขาก็ไม่เอาบางคนมันก็มีเหมือนกันใช่
อืม อ๋อ อ๋อมาทันที อ๋อ ก็มีเหมือนกันก็เหมือนกับว่าสัญชาตญาณว่าเราแบบถูกใจหรือว่าตัวนกเองถูกใจกับใครแบบนั้นด้วยใช่ไหมคะ
เออ ใช่ครับใช่
แล้วอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่จุดเริ่มต้น8ปีที่แล้วที่แบบว่าซื้อมา1ตัวจนมาเป็นคู่ณปัจจุบันเนี้ยมีทั้งหมด
ครับ หนึ่งตัว ใช่ เป็นร้อยแล้วนะครับเป็นร้อยแล้วแล้วผมขายไปนี่ก็400-500-600ตัวแล้ว
เยอะโอ้เยอะมากแล้ว โอ
เพราะว่ามันออกมาแต่ละครั้งก็เยอะนะครับเยอะ
้ ก็คือออกมาแต่ละครั้งก็คือคู่หนึ่งนี่น่าตั้งไว้เลยคือไม่ต่ำกว่า 5ตัวใช่ไหมคะ
ห้าตัว ห้าตัวต่อคอกครับ
อืม
ก็ผมเพาะอยู่ประมาณ20คู่
20คู่ราคาขายเริ่มต้นอยู่ที่
ครับ 2,000ครับ
2,000แล้วราคาที่แพงสุดอยู่ที่
ครับ แพงสุดนี่อยู่ถ้าเป็น sun conure อยู่ที่สีสันของมันอีกว่าออกมาเหลืองๆราคาก็3ขึ้น
อืม โอ้นี่คุณผู้ชมถือว่าเป็นการแบบ
นะครับ
เป็นการเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจแล้วที่มีความเพลิดเพลินด้วยที่สำคัญมันคือรายได้ให้กับครอบครัวด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ตอนนี้ในจังหวัดยะลาก็ถือว่ามีหลายกลุ่มหลายฟาร์มเหมือนกันใช่ไหมคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่ซ่อนนะคะจะให้เนี่ยแหละแบลีพาไปดูวิธีการเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้วก็รวมไปถึงพาไปรู้จักแต่ละสายพันธุ์ของนกที่นี่ด้วยค่ะ
ครับใช่ ครับผมครับ ครับผม ใช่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 ครับ ครับผม
นกแก้วสวยงามหลากหลายพันธุ์ที่เห็นอยู่นี้ค่ะก็เป็นของแบลีนะคะที่ว่าซื้อมา2ตัวในตอนแรกปัจจุบันค่ะก็ได้ออกลูกออกหลานแล้วก็ขายได้ไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้วล่ะค่ะราคาขายของลูกนกนะคะก็เริ่มต้นอยู่ที่ตัวละ 2,000 บาทเลี้ยงง่ายไม่มีโรคขายได้ราคาทำให้การเพาะพันธุ์นกสามารถเป็นรายได้ให้กับครอบครัวค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สมาชิกในครอบครัวได้ร่วมกันทำใช้เวลาว่างร่วมกันในการเพาะนกขายค่ะ
แบลลี่ค่ะแล้วเวลาที่เราจะแบบว่าเอานกแบบไปผสมพันธุ์เนี่ยเราดูยังไงอะคะ
ครับ อ๋อก็ แรกเริ่มนะครับนกที่เราเลี้ยงมาจากลูกป้อนถ้าเราอยากจะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราก็ต้องเก็บไว้นะครับ
อ่าฮะ แบบนี้คือพร้อมที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้พร้อมแล้วอันนี้พร้อมเพราะว่าเราประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับสังเกตได้จากสีสันของเขาเริ่มเด่นชัดขึ้นมานะครับ
อ๋อคือสีสันคือเด่นอันนี้คือพร้อมแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นตัวเต็มวัย
ใช่ครับใช่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไหนตัวผู้ตัวเมีย
นกถ้าเราอยากจะทราบเพศเราก็ต้องไปตรวจแต่ผมใช้วิธีการให้เขาอยู่รวมกันแล้วเขาจะจับคู่เอาเองเหมือน
อ๋อ
ในกรงเนี้ยนี่หนึ่งคู่แล้วเขาจะชอบอยู่ด้วยกัน
อ๋อ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะแบบบอกได้ใช่ไหมคะว่าไหนตัวผู้ตัวเมียนอกจากว่าต้องไปตรวจเท่านั้น
แล้วก็ อยู่ ใช่ครับใช่แล้วก็
อ๋อ มันจะไม่มีอะไรบ่งบอกใช่ไหมว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
มันบางทีเราก็ดูออกนะครับผมด้วยความ เล่นนกนานนะครับผมสังเกตว่าตัวนี้น่าจะเป็นสี
อ่าฮะ
ตัวผู้
เพราะว่า
ไอ้ที่ก้นมันนะครับนี่เนี่ยตัวเมีย
ดู
นี่
ดูที่ก้นมันยังไงอะคะอ๋อดูลาย
ลาย ใช่ครับลายมัน ถ้าเป็นเหลืองแบบเนี้ยตัวนี้จะเป็นตัวผู้
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่ามันจะเหลืองเข้ม
ใช่ครับ
มันน่าจะเป็นตัวผู้
นี่ ใช่ครับ
แต่ถ้าแบบอย่างเงี้ยเป็นตัวเมีย
เขียว ตัวเมียฮะสังเกตง่ายๆด้วยความที่เราเห็นบ่อยๆจนสังอ๋อแค่
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็คือว่าเป็นคนที่แบบคุ้นชินอยู่กับนกบ่อยๆก็จะสังเกตได้ว่าเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวเมีย
อือฮึใช่ครับ
แบบนี้ตัวผู้
อ่าไอ
แต่ถ้าจะให้ชัวร์ก็คือว่าเราก็ต้องไปตรวจ
ตรวจ แต่ว่าถ้าเราหมุนแบบเนี้ยผมก็ได้คู่หนึ่งแล้วนู่นอยู่ด้วยกัน
อันไหนนะคุณผู้ชม
คู่ใช่จะอยู่ด้วยกัน
แสดงว่าเราแบบปล่อยรวมกันแบบนี้เลยแล้วก็สังเกตว่ามันอยู่คู่กันหรือเปล่าพออยู่คู่กันปุ๊บเราเอาไป
ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ ไปใส่ในกล่องครับใส่ในกรงเพื่อให้เขาได้จับคู่แล้วก็อยู่เป็นส่วนตัว
เพื่อ อ๋อก็คืออยู่กันสองตัวเลยเพื่อที่มันก็จะได้ผสมพันธุ์กันแล้วก็ออกมาเป็นไข่
ใช่ครับ ผสมพันธุ์แล้วก็ออก ใช่ครับผมใช่ใช่
อื
เนี่ยจะ
แล้วแบบนี้เราจับเองได้ไหมเหมือนว่าเราเอาพันธุ์นี้ผสมพันธุ์นี้มาคู่กันได้ไหม
ได้อยู่ครับได้อยู่เหมือนเนี้ยเหมือนซันผสมกับตัวนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ
ได้อยู่ อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่าคนละไอ้นั้นกันแต่ว่าผสมกันได้อยู่ครับ
อ๋อ ผสมกันได้อยู่เหมือนกันแต่ว่าก็คือว่าแล้วเหมือนอย่างเงี้ยเราจะจับคู่ให้ได้ไหม
ใช่ครับใช่ จับคู่ให้ บางกรณีได้ถ้าเราเห็นว่าสีนี้สวยเราชอบสีนี้อยากให้อยู่ด้วยกันแล้วก็จับคู่แต่ต้องเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ
อ่าฮะ แต่ว่าเขาอาจจะแบบชอบกันไหมอะแบบนี้
ใช่ ก็อาจต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ
<chuckles> อ๋อแต่ถ้าสมมติว่ามันจับคู่กันเองอะแน่นอนเลย
เร็วครับเร็วมากเลยเร็ว
แล้วเหมือนกับพอเราได้คู่ปุ๊บเราไปใส่ในกรงที่แยกให้อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
ใช่ครับใช่
อีกประมาณ
ประมาณถ้ามันเร็วประมาณเดือนหนึ่งเขาก็เริ่มเข้ากล่องแล้ว
พอเข้าก่อนแล้วก็ออกไข่เลยไหม
ออกไข่เลยครับ
อ๋อ มันท้องอยู่กี่เดือนได้
ประมาณเราก็ถ้าพูดถึงอ่ะเราใส่ไปเดือนหนึ่งอ่ะเขาจะออกเขาจะเริ่มทับกันนะครับหลังจากนั้นก็เขาก็จะเริ่มเข้ากล่อง
อ๋อค่ะ
ก็เขาไปฟักไข่นั้นเลย
ออกกี่ฟองคะ
ประมาณ5 ฟองครับ5
อ๋อ
ฟอง
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่นะคะถือว่าเป็นการแบบผสมพันธุ์ของนก แต่อยากจะบอกว่านกมันก็เหมือนคนนี่แหละบางทีถ้าเราแบบไม่สามารถที่จะไปจับคู่ให้มันได้มันก็อยู่ที่ความชอบของมันด้วยก็เลยเนี่ยแบบแบนลีก็ใช้แบบวิธีการที่ว่าปล่อยให้มันอยู่ด้วยกันแล้วก็คอยสังเกตว่าตัวไหนที่แบบว่ามันอยู่กันเป็นคู่ก็เลยถึงจะจับให้มันไปอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับความชอบ ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ เนี่ยก็พร้อมละหลายน่าจะได้3-4 คู่แล้ว
ได้หลายคู่แล้วนะ
ใช่ครับใช่เห็นเขาอยู่ด้วยกันก็จะป้อนอาหารเดี๋ยวเราไปดูส่วนที่เขาจับคู่เราไปใส่ในกล่อง
ได้ค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวแบลลีนะคะจะลองแบบว่าป้อน
ครับ
อาหารให้กับลูกนกใช่ไหมคะอันนี้ก็คือพันธุ์อะไรคะอาหารเช้าคุณผู้ชมมันก็เหมือนคนนี่แหละมันต้องมีทานอาหารเช้าด้วยใช่ไหมคะ
อาหารเช้าอาหารเช้าครับ อือฮึ ใช่ครับใช่ ครับ
แล้วก็มื้อเช้ามื้อเดียว
มื้อเช้าเที่ยงแล้วก็เย็นครับ
โอ้สามเวลา
3 มื้อครับ3มื้อ
เหมือนคนเลยอันนี้คือพันธุ์
sun conure ครับ
ซันคอนัวนะคะ
แล้วก็ pineapple
แล้วมันต่างกันยังไงอันไหนพันธุ์
แล้วก็ green cheek ครับ
sun conure นะคะ
Sun conure จะเป็นแบบเนี้ยครับ
อ๋อคือ
sun conure
มันจะสีแตกต่างกันยังไงอะ
ใช่ครับตอนเล็กๆอาจจะแยกยากหน่อยนึงนะครับแต่พอโตชัดเจนเลยนะครับ
อ๋อแต่ และอันนี้คือกี่
อันนี้ประมาณ30วันครับ
วันคะ 30 วันแล้วก็อีกพันหนึ่งคือ
ใช่ครับ อีกพันหนึ่งก็คืออันนี้ pineapple
อ๋อ pineapple
pineapple ลูก pineapple นะครับปากมันจะขาว
อ๋อ อ๋อนี่ปากจะขาวอ๋อนี่ปากดำเดี๋ยวให้
สังเกตได้ปากขาวนะครับปากดำ ใช่
เบลลีถือมาสองตัว
โอเคมาเทียบให้ดูนะครับ
ใช่ใช่
นี่
นี่คุณผู้ชม
มันคนละสายพันธุ์กันใช่ครับ
ซันคอนัวปากมันจะดำไอ้ตัวนู้นปากมันจะขาวแต่ว่าถ้าปีกมันก็คล้ายๆกันอยู่มันจะมีแบบสีดำตูดมันก็คล้ายๆแต่ตัวนี้จะมีสีเหลืองเยอะหน่อย
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ อ่าฮะ ใช่ครับ ใช่ครับพอมันโตมันจะเริ่มเห็นชัดเจนครับ
อ๋อ เห็นชัดเลย
นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ
อ๋อนี่สายพันธุ์หนึ่ง
นี่นี่
อันนี้พันธุ์อะไรคะ
อันนี้กินชีคครับมันจะดูเหมือนใกล้เคียงกันแต่ว่าเวลาโตคนละสีกัน
อ๋ออันนี้จะสีดำเลยนะ
ใช่นี่ออกเป็นเขียวครับเวลาโต
อันนี้พันธุ์อะไรนะคะ
อันนี้กินชีคครับ
คุณชิค
กินชีค
กินชิค
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวเราต้องไปเปรียบเทียบระหว่างแบบพอมันโตออกมามันจะสีเป็นยังไง
ใช่ครับใช่เดี๋ยวมีเดี๋ยวเราไปดูของโตกันนะครับ
ได้ค่ะและนี่ก็คือว่าจะให้อาหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับอาหารครับเดี๋ยวจะป้อน
แล้วอาหารที่ให้นี่คือ
เป็น
มันกินอะไรอะคะ
เป็นอาหารลูกป้อนนะครับที่เราทำขึ้นมานะครับพิเศษ
คือมีอะไรบ้าง
สูตรพิเศษนะครับก็ เรา จะเป็นอาหารลูกป้อนของนกแก้วนะครับ
อ๋อ ต้องบด
ใช่ครับต้อง
แสดงว่าก็ต้องป้อนอย่างนี้ทุกเช้าเลย
ใช่ครับใช่ทุกเช้าครับเราก็ต้องเตรียมอาหารเช้าให้เขา
นี่
นะครับนี่
อันนี้ก็คือปรุงเอง
ปรุงเองครับ
อันนี้ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะผ่านความร้อนไหมคะ
ใช่ครับต้องผ่านความร้อนครับน้ำเย็นนี่ไม่ได้จะทำให้นกท้องอืดนะครับจะทำให้นกเนี่ย
อ๋อ ต้องผ่านความ ไม่ได้เลย อ๋อ
ถึงกับตายได้นะครับถ้า
อ๋อ นี่คุณผู้ชมการเลี้ยงนกก็ไม่ใช่ง่ายๆนะเหมือนกับเราเลี้ยงเด็กคนหนึ่งเลยอะเพราะขนาดอาหารเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปรุงมื้อหนึ่งก็ต้องให้นกกินให้หมดเลยไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้แล้วก็ต้อง ถ้าเกิน3ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เกิน3ชั่วโมงนี่คือว่าอาหารจะเสียเลยนะ
ใช่ครับใช่
อืม
เราเหมือนตัวเนี้ยนะครับเหมือน sun conure นะครับ
ค่ะ ซันคอนัว
เราจะใช้ป้อนถ้าไซส์ขนาดนี้ก็ประมาณ10 ซีซีนะครับ
อ๋อต้องม
ใช่ครับใช่
ี ขนาดด้วยเพราะว่าถ้ากินเยอะไปก็ท้องแตกอีก <laughs>
ใช่ ใช่ครับไม่ได้มันเกินไปนะครับ
อันนี้คือประมาณ10 ซีซี
10 10 ซีซีนะครับ
โอ้ไหมป้อนยังไง
การป้อนก็ง่ายครับแค่เราใส่ในปากเข้าไป
อ๋อใส่ในปากเข้าไปด้วย
แล้วก็เขาจะ
เอาแบบนี้คือเขากินใช่ไหม
ใช่เขากินแล้วครับเขากินแล้ว
อ่า
เขาก็จะเริ่มเราก็ดูกระเพาะเขาไปเรื่อยๆเดี๋ยวกระเพาะเขาจะเริ่มขึ้นมา
ไหนอะกระเพาะ
เนี่ยครับด้านหน้าเนี่ย
อ๋อ กระเพาะอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ อันนี้เขาก็จะโชกอาหารลงไปนะครับ
อ๋อ อ๋อนี่คุณผู้ชมสังเกตนั่นไงอาหารลงไปแล้ว
ใช่ ตอนนี้จากเมื่อกี้แบนๆตอนนี้เริ่ม
อ่า ใช่ใช่
โอเค
อ๋อ
นี่ก็ได้แล้วเสร็จแล้วตัวหนึ่ง
วันหนึ่งจบแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยกินใหม่ตอนเที่ยง
ใช่ตอนเที่ยงอีก
อ๋อ
ตัวต่อไปเราก็ออกมานะครับเหมือนเดิม
อืมอือฮึ นี่ดูนะยังไม่ป่องนะคุณผู้ชมกระเพาะมันเนี่ยแล้วเดี๋ยวพอมันกินปุ๊บ มันจะนอนแล้วแหละ
<laughs>
<laughs> นี่ให้ดูก่อนมันยังไม่ป่องนะ
เดี๋ยว อ่าฮะ
อ่าฮะ
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งเนี่ยพออาหารเข้าปากเขาจะเริ่ม
ค่ะ เริ่มเลย
เขารู้แล้วอาหารมาแล้ว
อ่า อาหารมาแล้ว
เออนะครับนี่
ปึ๊บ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  นี่เดี๋ยวมันจะพองวู้ดูสิเห็นไหม เหมือนเราแบบว่าสูบลูกโป่ง
ใช่ฮะใช่ใช่ได้แล้วเราก็สังเกตประมาณนี้
<laughs> อ๋อมันจะพองตรงนี้นะ
อย่าให้ตึงเกินไปนะครับ
ตึงเกินไปไม่ได้
ไม่ได้ครับมันจะย่อยลำบาก
เหมือนกับคนนี่แหละถ้ากินอิ่มเกินไปก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องกินแบบพอประมาณเพราะว่านกมันก็กิน3เวลา
<laughs> ครับใช่ใช่ใช่ครับ 3เวลาครับ
กินเยอะไม่ดีนะ
ใช่ฮะ
อย่างนี้แบรนด์ลีก็ต้องให้เองทุกวันเหรอคะ
ทุกวันครับพอดีมีแฟนช่วยอยู่นะครับช่วย
อ๋อ
ลูกๆก็ช่วยกัน
เอาเด็กๆก็สามารถทำได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ช่วยช่วยได้อยู่ครับ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมให้กับคนในครอบครัวด้วยนะคุณผู้ชมอย่างน้อยน้องก็มาทำได้ด้วย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อืม
เด็กๆชอบนก ชอบเล่นชอบอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
เป็นกลายเป็นกิจกรรมของครอบครัวไปด้วยแล้วก็
อืม
สำคัญคือรายได้ของครอบครัวด้วย
นี่เลยกลายเป็นว่าพี่ต้นว่าน่าจะเป็นรายได้หลักแล้วแหละไม่ใช่รายได้เสริมแล้วเนี่ย
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่ใช่ฮะก็ถ้าเราดูราคานะครับเหมือนตัวนี้ก็ตัวละ1,000 กว่าบาท
ตัวละ1,000
ประมาณ 1,600 1,500 1,600
กว่าบาทนี่เราขายตอน
ตอนขนาดนี้เลยครับ
อ๋อขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับเนี่ย
เอาแล้วถ้าคนที่เลี้ยงไม่เป็นน่ะเอาไป
ไม่เป็นก็เอาไซส์ขนคลุมหน่อยก็ได้นะครับ
อ๋อ
เหมือน sun conure นี่ก็2,000 กว่าบาทนี่
นี่
เนี่ย2,000 กว่าบาท
ไซส์นี้ขนาดนี้เลยนี่คุณผู้ชมราคาไม่เบาเลยนะเนี่ย2,000
ใช่ครับใช่
กว่าบาท
ยิ่งตัวนี้นะครับพิเศษหน่อยออกเป็นเหลืองเนี่ยราคามันไม่เหมือนกัน
พิเศษ อ๋อ คือบางทีมันไม่ได้ออกเป็นเหลืองอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ครับไม่ทุกตัวครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเมื่อไหร่มีเหลืองขึ้นมานี่โชคมาละ
หมายถึงว่าถ้าเหลืองตรงเนี้ยแล้วพอมันโตสีมัน
มันจะเหลืองครับมันจะไม่เหมือนมันจะไม่เขียว
อ๋อ อ๋อ
แล้วราคามันก็จะได้ราคาครับ
นี่
นกแก้วค่ะถือว่าเป็นนกที่นิยมเลี้ยงเพื่อสร้างรายได้มากที่สุด เพราะเป็นนกที่มีขนลำตัวสีสันสวยงาม ฉูดฉาด เลี้ยงง่าย มีอายุยืนยาว และมีความเฉลียวฉลาดอย่างมากเลยล่ะค่ะ ไม่แปลกเลยที่นิยมเลี้ยงกัน ซึ่งเรานะคะมักจะเห็นการนำนกแก้วมาเลี้ยงแบบนกบินอิสระ แต่ก่อนอื่นนั้นเกร็ดความรู้ในวันนี้ค่ะ ก็มีข้อที่ควรรู้ในเรื่องของการเลี้ยงนกแก้ว เพื่อที่เราจะได้เข้าใจนกแก้วมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ 1. นกแก้วเป็นสัตว์ที่ฝึกได้แต่ไม่เชื่อง เราสามารถเปลี่ยนจากการออกคำสั่งเป็นการเสริมแรง นั่นก็คือการให้รางวัลเมื่อนกแก้วปฏิบัติตามคำสั่งของเราได้ค่ะ 2. นกแก้วมีภาษากายช่วยในการสื่อสาร ซึ่งผู้เลี้ยงจะต้องคอยสังเกตและทำความเข้าใจในสิ่งที่นกแก้วต้องการสื่อสาร 3. นกแก้วต้องการอาหารที่หลากหลาย เพราะธรรมชาติของนกแก้วไม่ได้กินแค่ผักสดเท่านั้นค่ะ หรือว่าเมล็ดพืช แต่บางครั้งก็ยังกินใบไม้ตัวอ่อนของแมลงอีกด้วย 4. นกแก้วต้องการกิจกรรมเพิ่มทักษะ และกิจกรรมก็ควรเป็นกิจกรรมนอกกรง และไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำสั่งของเจ้าของ เช่น ควรหาพื้นที่ว่างๆ ของเล่น และหาเวลามาเล่นกับนกแก้ว อย่างน้อยวันละ 2 ครั้งต่อวันค่ะ และนี่ก็คือเทคนิคเล็กๆ น้อยๆสำหรับมือใหม่ที่ต้องการเลี้ยงนกแก้ว แต่หากเราเลี้ยงด้วยใจรัก และทำทุกอย่างด้วยความสนุก ก็จะทำให้การเลี้ยงนกแก้วกลายเป็นเรื่องง่ายทันทีค่ะ
คุณผู้ชม อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ ว่าตั้งแต่ที่เราได้ดูมาตั้งแต่ตอนแรกเลยใช่ไหมคะว่าก็มีหลายสายพันธุ์ แต่ว่าเหมือนกับพันธุ์ตัวใหญ่เนี่ยค่ะ อันนี้พันธุ์อะไรคะแบร์คะ
อันนี้พันธุ์ Green Wing ครับ
อือฮึ
มาคอ Green Wing
อายุ
อายุตอนนี้ก็ประมาณ8 ปีแล้วครับ8 ปีแล้วครับ
8 ปีเอง แล้วอายุนกเนี่ยค่ะ มันอยู่ได้กี่ปี
ถ้าพูดถึงตัวใหญ่เนี่ยประมาณ80 ปีครับ
โอ้ 80 ปีแล้วคือมันจะไม่โตไปกว่านี้แล้วใช่ไหมคะ
80 ครับ ไม่โตแล้วครับเพียงแต่ว่ามันก็สีสันของมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็
มันจะมีเข้มกว่านี้อีกไหมสีมัน
มีครับมีครับสีมันจะเข้ม
อ๋อ เหมือนกับว่าอายุยิ่งเยอะ
ใช่ครับ
นี่ถ้าเปรียบเทียบมันก็ยังอยู่ในช่วงของวัยละอ่อนเองนะยังอยู่แบบวัยเด็กอยู่เลยอะค่ะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อันนี้กับแล้วถ้าเหมือนกับตัวใหญ่กับพวกตัวเล็กๆเนี่ยมันการเลี้ยงอะไรมันแตกต่างมันยากกว่ากันไหมคะ
มันก็ไม่ได้ต่างกันนะครับเพราะว่าอาหารก็เหมือนกันเลยนะครับอาหารใช่ครับ
อ๋อให้เหมือนกันเลยแล้วเหมือนตัวข้างบน อุ้ย
ครับ
อย่าตกใจสิ
<laughs>
เหมือนตัวนั้นนะคะที่อยู่ในกรง
ครับผมใช่ใช่
อันนั้นพันธุ์อะไรคะ
อันนี้ Blue and Gold ครับ
อ๋อ Blue and Gold ก็คือฟ้านั่นเองใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ตัวไหนที่แพงที่สุดในนี้
ตัวนี้ถ้าบ้านผมตอนนี้ก็คือตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
นะครับตัวนี้ครับ
ที่แพงเพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นอะไรอ่ะ น่าจะเป็นสายพันธุ์เขาอะนะครับ
อ๋อสายพันธุ์ด้วย
ใช่ใช่
แล้วพวกตัวใหญ่นี่ได้ข่าวมาว่ามันผ่านการันตีของการประกวดมาด้วยใช่ไหมคะประกวดอะไรคะกลุ่มพวกนี้
ใช่ครับประกวดมาครับประกวดแข่งบินครับแข่งประกวดบิน
แข่งบินอ๋อ
ก็ได้รางวัลมาอันนี้ที่หนึ่งของภาคใต้
นั่น
อันนี้ที่หนึ่งของประเทศไทยนะครับ2 ปีซ้อนนะครับก็ตัวนี้นะครับ
อ๋อ ตัวนี้ที่บอกว่าแพงที่สุดนี้ ราคาอยู่ที่
ถ้าลูกป้อนประมาณ160,000
ลูกป้อนอ๋อแสดงว่าก็มีลูกป้อนของมันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใช่
อ๋อแล้วผสมกับตัวไหนอ่ะ
ตัวนี้ได้ครับออกมาจะเป็น เขาอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับหมายถึงว่าสีมันจะเปลี่ยนไป
สีมันเปลี่ยนไปแต่ก็คือว่ามันคู่กันได้
นะครับใช่ คู่กันได้ครับคู่กันได้
แล้วรุ่นที่ออกมาเป็นแบบ ออกลูกอะค่ะกี่รุ่นแล้วคู่นี้
ครับ ไอ้ตัวนี้ยังไม่ออกครับเพราะว่าเพิ่งจับคู่นะครับเพิ่งจับคู่กันใช่ครับ
อ๋อยัง อ๋อเพิ่งจับคู่ โอ้คุณผู้ชมน่าลุ้นเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าออกมามันจะโอ้ยมันคงจะมีหลายสีให้ลุ้นอยู่แหละ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าขายตัวนี้ขายไหม
ตัวนี้เสียดายแล้วครับเหมือนกับครอบครัวไปแล้วนะครับเหมือนกับ
อ๋อไม่ขายแล้วดูมันเชื่องอยู่นะพี่ซ่อนจับได้ไหมก็ไม่รู้
คนในครอบครัวไปแล้ว
ไม่กล้าจับ
น่าจับได้อยู่นะครับ
น่าจับได้อยู่ใช่ไหมคะ
ลองดูนะลองดูนะครับ
มาเร็ว
แอริแอริ
โอ้มันเชื่องจริงด้วยมาสิ
แอริ
ไม่มาหรอ
แอริ
อ๋อแต่มันเชื่องอยู่นะตัวนี้
ครับผมครับ
คุณผู้ชมค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะที่รายการเกษตรทำกินค่ะได้พาคุณผู้ชมนะคะมาดูอีกหนึ่งอาชีพถือว่าเป็น รายได้ที่แบบว่ารายได้ดีเลยทีเดียวกับการที่เลี้ยงนกที่สำคัญเนี่ยเป็นการ รวมกลุ่มกันของคนในครอบครัวให้มาทำเนี่ยใช้เวลาว่างเกิด
ครับ
นี้ค่ะนอกจากจะได้ความเพลิดเพลินได้ความสนุกได้แบบให้น้องๆเนี่ยห่างไกลกับโลกโซเชียลใช่ไหมคะปัจจุบันเนี่ยถือว่าเด็กรุ่นเนี้ยจะอยู่กับโซเชียลเยอะแต่ว่าพอเรามีกิจกรรมให้น้องๆเขาทำเนี่ยมันก็จะได้หลีกเลี่ยงตรงนั้นไปได้ที่สำคัญเลี้ยงนกตรงนี้ทำให้รายได้ดีเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าใครสนใจแบลลี่
ใช่ครับใช่ ถูกครับ ครับผม
อยากจะแบบว่ามาซื้อนกก็ดีหรือว่ามาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลี้ยงนกยังไงที่สามารถปล่อยบินได้แล้วก็การเพาะพันธุ์ยังไงติดต่อได้ที่ไหนคะแบลลี่บอกได้เลยค่ะ
ครับ ครับก็ยินดีนะครับเราถ้ามีใครสนใจจริงก็มาดูที่ บ้านละแอนะครับหมู่หนึ่งบ้านละแอนะครับมาถามว่าเบลีบ้านเบลีเลี้ยงนกแก้วนะครับยังไงก็ เบอร์โทรนะครับถ้าสนใจก็โทรพูดคุยกันได้นะครับ 089 870 6612 นะครับก็ติดต่อสอบถามขึ้นมาได้นะครับไม่ว่าการเลี้ยงการปล่อยบินเนี่ยก็ผมสามารถให้ความรู้แล้วก็การเพาะพันธุ์ผมก็สามารถที่จะให้ความรู้ได้นะครับเพื่อให้เราได้มีแนวทางการเลี้ยงนกแล้วก็เป็นการหาอาชีพเสริมรายได้นะครับเพื่อเลี้ยงครอบครัวนะครับเพราะว่านกแก้วเป็นนกที่มีความนิยมแล้วก็ได้รับความสนใจนะครับจาก หลายๆที่นะครับซึ่งสังเกตได้ว่าทั่วจังหวัดนะครับก็จะมีนกแก้วกันถ้าเรา มาเพาะพันธุ์กันเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยครอบครัวเพื่อให้มีรายได้นะครับเลี้ยงดูครอบครัวได้นะครับ
หาไม่ยากคุณผู้ชมค่ะเมื่อมาถึงในพื้นที่ของอำเภอยะหาใช่ไหมคะเข้าตำบลละแอผ่านอบต.ละแอก็สังเกตได้เลยเพราะว่าก็อยู่ติดถนนใหญ่ตรงนี้เหมือนกัน
ก็ บอกอย่างหนึ่งว่าการเลี้ยงนกเนี่ยเราต้องอาศัยความอดทนนะครับ บางทีก็มีบ้างนะครับที่ บางคนอาจจะใช้แบบอยากให้มันสำเร็จเร็วๆ
อืม
นะครับแต่บางทีมันต้องใช้เวลา
อืม
นะครับเหมือนแต่ละอย่างผมเนี่ยเหมือนนกผมเนี่ยต้องใช้เวลา8ปีนะครับในการที่จะเขาเพาะพันธุ์ได้เหมือนคู่นี้ถ้าเป็นคู่อื่นปีกว่าเราต้องอดทนตรงนั้นมีความอดทนนะครับก็อยากถ้าเรา
อืม
ทำอะไรทำจริงอ่ะนะครับให้เวลากับมันเนี่ยผลตอบแทนที่เราจะได้มันก็คุ้มค่ากับการที่เราได้ลงมือทำนะครับ
ค่ะและวันนี้นะคะพี่ซ่อนนะคะต้องขอขอบคุณนะคะในส่วนของแบลีมากๆเลยที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการเพาะพันธุ์การเลี้ยงแล้วก็รวมไปถึงสายพันธุ์ต่างๆของนกแก้วเชื่อค่ะว่าใครที่ดูอยู่ในเทปนี้นะคะก็อาจจะแบบว่าชอบแล้วก็หลงใหลหลงรักกับนกแก้วมากๆเลยเพราะถือว่าเป็นสัตว์ที่มีความนิยมแล้วก็สวยงามมากๆอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าใครนะคะมีเรื่องราวดีๆหรือก็อยากจะรู้ในเรื่องของเกษตรค่ะก็สามารถติดตามรับชมได้นะคะในรายการเกษตรทำกินพี่ซ่อนบอกทุกครั้งค่ะคุณผู้ชมว่าเกษตรนะคะไม่ใช่มีแค่การเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่มีแค่การปลูกผักแต่ว่าเรารู้ทุกเรื่องค่ะกับเกษตรกรกับพี่ซ่อนนะคะในรายการเกษตรทำกินครั้งต่อไปนั้นคุณผู้ชมพี่ซ่อนนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปเรียนรู้เรื่องราวเกษตรในพื้นที่ไหนกับเกษตรกรท่านใดต้องติดตามรับชมกันในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้พี่ซ่อนขอทิ้งท้ายกับความน่ารักของนกแก้วในพื้นที่ของอำเภอยะหาจังหวัดยะลากับฟาร์มของแบลีแห่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ